สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง 15 นาฬิกาค่ะ ปปช.ระบุการตรวจสอบทรัพย์สิน 5 รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าว มีความคืบหน้า80%นะคะ คาดว่าจะรู้ผลในต้นปีหน้าค่ะ นายณรงค์รัตน์อมฤตกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเชิงลึกของ 5 รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวซึ่งประกอบด้วยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลอดีตรองนายกรัฐมนตรีนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายยันยงพวงราชอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นาย ภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบและกำลังรอข้อมูลจากธนาคารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งนี้การตรวจสอบได้คืบหน้าไปแล้วกว่า80%คาดว่าประมาณต้นปีหน้าจะเสร็จสมบูรณ์ส่วนสาเหตุที่มีความล่าช้าเนื่องจากต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกตรวจสอบและหากพบว่าผิดจริงก็ต้องดำเนินการโดยยึดข้อกฎหมายเป็นหลัก ด้านนางสาวสุภาปิยจิตติกรรมการปปช.กล่าวถึงตัวเลขขาดทุนโครงการรับจำนำข้าวว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มีตัวเลขขาดทุนกว่า 500,000 ล้านบาทซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงกว่า 4 รัฐบาลที่ดำเนินโครงการรับจำนำข้าวซึ่งมีเพดานขาดทุนได้ประมาณ 2-3 หมื่นล้านบาทค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็กำชับให้ตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพิ่มความเข้มงวดในการถวายความอารักขาเชื้อพระวงศ์พร้อมยืนยันว่าในวันที่ 28 พฤศจิกายนยังไม่มีการแต่งตั้งโยกย้ายใดๆค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบนโยบายแก่ข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับการขึ้นไปในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางภายหลังออกคำสั่งย้ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและมอบหมายให้พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาทำหน้าที่รักษาราชการแทนโดยพลตำรวจเอกสมยศได้กำชับให้เพิ่มความเข้มงวดในการถวายความอารักขาเชื้อพระวงศ์รวมทั้งการปราบปรามยาเสพติดการจราจรการทุจริตคอร์รัปชันและความรุนแรงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนเรื่องการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ยืนยันยังไม่มีเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายใดๆค่ะ ปิดท้ายที่ต่างประเทศค่ะธารลาวาจากภูเขาไฟบนเกาะฮาวายก็กำลังไหลคืบเข้าใกล้เขตโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ย่านธุรกิจการค้าของเมืองปาโอฮา ขออภัยค่ะเมืองปาโฮอาบนเกาะบิ๊กในรัฐฮาวายของสหรัฐกำลังตกอยู่ในอันตรายเมื่อธารลาวาจากภูเขาไฟคิลาเวกำลังไหลอย่างเชื่องช้าเข้ามาใกล้ทุกขณะโดยเมื่อวานนี้ธารลาวากำลังคืบใกล้โรงพักขยะในเขตโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งหลังจากลาวาได้ทำลายบ้านหลังแรกในเมืองไปเมื่อ3วันก่อนด้านประชาชนที่อาศัยในบ้านราว50หลังที่คาดว่าลาวาจะเคลื่อนมาถึงนั้นได้ขนย้ายข้าวของออกจากบ้านจนหมดและเตรียมพร้อมอพยพแล้วการปะทุของภูเขาไฟคิลาเวในปัจจุบันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อ31ปีก่อนและเกิดการไหลทะลักของลาวาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจากนั้นลาวาได้หยุดไหลจนกระทั่งเริ่มไหลขึ้นอีกครั้งเมื่อเดือนที่แล้วรวมระยะทางทางลาวาไหลไปไกล 21.7 กิโลเมตรโดยบริเวณปลายของลาวาอาจมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 1,149 องศาเซลเซียสได้ตลอดเวลาค่ะ หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงค่ะกลับมาติดตามรับชมข่าวอีกครั้งในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าสวัสดีค่ะ
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ คูปองครับ คูปองดิจิตอลทีวีมาแล้วครับ
วันนี้คูปองมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ
อย่าลืมอ่านก่อนแล้วเตรียมเอกสารให้ครบนะครับ
แจกแล้ว 42 จังหวัดภายในสิ้นปีนี้ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
คำขวัญคนไทย